โครงการคนละครึ่ง กำหนดวันเปิดลงทะเบียนรับสิทธิ์เงิน 3,000 บาท รอบตกหล่นแล้ว โครงการคนละครึ่งเตรียมเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนรอบตกหล่น เพื่อรับสิทธิ์เงิน 3,000 บาทในวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้ โดยมีผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์จำนวนเกือบถึง 2 ล้านสิทธิ์ รองโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า จากการที่ประชาชนลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งครบ 10 ล้านคนแล้ว เมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2563 ที่ผ่านมา โดยข้อมูลล่าสุดปรากฏว่า มีผู้ไม่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์ และไม่เริ่มใช้สิทธิ์ภายใน 14 วัน จึงได้มีการเริ่มตัดสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 5 พฤศจิกายน 2563 เป็นต้นไป มีจำนวนเกือบถึง 2 ล้านสิทธิ์ โดยยอดลงทะเบียนที่ไม่ผ่านการตรวจสอบ และสิทธิ์ที่ถูกตัดในวันนั้น จะถูกรวบรวมนำมาเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนอีกครั้ง ซึ่งจะเริ่มเปิดให้มีการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการภายในวันที่ 11 พฤศจิกายน 2563 นี้ ระหว่างเวลา 6 โมงเช้าถึง 5 ทุ่ม โดยการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com จนกว่าจะครบจำนวน ทั้งนี้ผู้ลงทะเบียนจะต้องไม่เคยได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งมาก่อน และผู้ประสงค์จะใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่ง จะไม่สามารถใช้สิทธิ์มาตรการช็อปดีมีคืนได้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับข่าวสารอื่นๆ อีก